ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่า อย่าลืมไปติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ นั่นก็คือช่อง นี้นั่นเองนะ ช่องของพี่ก้องอย่าลืมไปติดตามกันด้วย นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม roblox กันนั่นเอง เฮ้ยอะไรอะทุกคน ผมตื่นมาแล้วก็ใครเนี่ย ครูใช่ไหมต้องรีบวิ่งหนีแล้ว ต้องทางนี้เนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนอะไรอ่ะ รีบวิ่งหนีเลยเข้าเร็ว เพื่อนเพื่อนไปไหนหมดต้องรีบวิ่งหนีซะแล้ว นะทุกคนนะรีบตามมาเร็วครูทำไมต้องวิ่งหนีแล้วเนี่ย พี่ก้องก็ไม่อยู่ด้วยสิพี่ก้องอยู่อะไรนะโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้ จะตุยแล้วเว้ยจะตุยจะตุยจะตุยแล้วจะตุย โอเคผมรอดชีวิตได้เพราะผมหนี ผมเกือบตายไปเลยผมวิ่งหนี ทุกคนต้องรีบหนีแล้ว มืดแล้วเนี่ย ใช่นี่ทุกคน อาจจะไม่ใช่นี่ไงว่า ใครผมวิ่งมาหลายรอบแล้วผมจะเอาจริงแล้วคราวนี้ทางนี้ไม่ใช่ใช่ไหม โอเคผมเกือบตุยเลยทุกคนทางนี้นะครับ ผมก็งงเหมือนกันนี่มันไม่ใช่ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม ทางตรงไม่ใช่ทางขวาไม่ใช่ขวาทุกคนทางขวาอาจจะใช่ก็ได้นะทุกคน คืออิสระ ไม่นะคืออิสระ ผมว่าต้องเป็นทางซ้ายแน่นอนทุกคน ไม่ เราต้องทางซ้ายนะทุกคนนะ ถึงจะรอดชีวิตได้นะทุกคน ต้องรีบวิ่งหนีไปแล้วไม่งั้นผมจะตุยนะ ระวังไว้ด้วยนะไม่งั้นผมจะตุยเลยนะ พี่ก้องก็ไม่อยู่ด้วยสิพี่ก้องไปเรียนโรงเรียนเอ้ยนี่ทางนี้ไงไปเข้าไปเลยทุกคน แน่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  เข้ามาไม่ได้สิครับ นะเข้ามาไม่ได้สิครับว้ายว้ายว้าย นะทุกคนนะ ผมจะเดินไปเลย นะครับ อะไรอ่ะ เพื่อนทำมาอะไรนะทุกคน แต่ก็เจอผู้รอดชีวิตอยู่นะทุกคน อะไร ว่าได้ไง ผมต้องใช้วิธีของคน ดีนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าเน็ตจะหลุดไม่เน็ต ไม่ใช่ไม่หวังมันจะเป็นอะไร ไหม ต้องทนเล่นไปให้ได้ ต้องมาถึงนี้ ต้องใช้วิธีนี้ทุกคน ช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่ได้ทุกคนต้องใช้วิธีนี้ ขออนุญาตใช้วิธีนี้มันวิธีที่ห้ามใช้ตอนถ่ายคลิปนะทุกคนแต่ผมก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ครับ ว่าผมต้องใช้นั้น กดหยุดไม่ได้ทุกคนจะบ้าไหม ใช้คำว่าบ้าไหม โอ๊ยจบ โอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ทุกคนมาช่วยด้วยกดหยุดไม่ได้เจ้าคนปิดคลิปไปเลยนะครับบ๊ายบาย